สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับ Dmax สองพันยี่สิบ เครื่อง สามพัน นะครับ ตัวนี้จะ เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปก็คือจะมีระบบแอร์อย่างนี้นะครับ หน้าปัดเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนตัว low อันนี้ลูกค้ามาให้ remap เพิ่มความแรงนะครับ เราก็ปลดปลาย นะครับ ก็เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะครับ สเต็ปแบบไม่มีควันนะครับ นี่ก็เป็นสเต็ปไร้ควันนะครับ ก็ใช้กับคันเดิมเลยนะครับ เวลาใช้งานไม่มีควันรบกวน อันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปให้ดูนะครับ เป็น นี่เป็นปุ่มด้วยนะครับ อันนี้วัดจากเครื่องนะครับ เมื่อกี้ความเร็วที่วิ่งได้สูงสุดก็ สองร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ อันนี้ดูได้เลยว่าไม่มีควันนะครับ ใช้งานแบบปกติไม่ต้องต่อกลัวเรื่องถูกจับนะครับ ต่อภาษีไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับกับผลงาน Dmax สองพันยี่สิบ เครื่อง สามพัน ครับ